สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนพ่อพ่อก็สอนน้องแทนพี่น้องมื้อนี้ก็สิแกงหน่อไม้สดพี่น้องเอ้ย ใส่ยอดมักอื้อได้พี่น้อง อันนี้ก็คือข้าวเบื่อพี่น้อง โอ้ยมันคือมื้อแท้เนาะพี่น้องนั่นเด้ โอ้ยเคี้ยวอุ้งตุ่งเลย
มันก็เจาะกับแบบเดียวกับพระกูโลดเนาะ
อ่อนเอาแล้ว
เออ
อือหือเป้ายพี่น้องเคี้ยวองตรงเลยพี่น้องเอ้ย
เคี้ยวคักแล้ว
อยู่ครัวแม่น้องแทนพี่น้องบอลหัวหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออใส่จังหน่อยจะใส่ ใส่มันก็เปื่อยไว้แต่ว่า
อืมพี่น้อง นั่นแหละเป็นนัว ผงนัวพี่น้อง คือใส่หน่อยแท้ พอแล้วว่าซะพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือยอดมักอื้อพี่น้อง ดอกมักอื้อ ยอดมักอื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ นั่นนี่แหละพี่น้องน้อยแซ่บพี่น้องเอ้ย
มันบอกว่ากันไหม
สามยักษ์พ่อแม่พี่น้องสามยักษ์
กิน น้ำอย่างแซ่บ
พี่น้องกำลังตักพี่น้อง
ก็นั่งยาวไปเท่านั้น
เออ
สามยักษ์สามยักษ์
อยากกินแกงหน่อไม้นะครับลำหุ่งมันจังแซ่บ
น้องคอยยิบก่อน
อืมพี่น้อง
ขอซีมก่อนหมูด้วยพี่น้องเบิ่ง
แช่พี่น้องนัวกี่ได้แหละ
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาพี่น้อง แกงหน่อไม้ซุ่มลุ่มได้พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
ไล่พี่น้องเลย
เขามีตักสองโบยเนาะ
ไม่ไหลบ่
แล้ว
เออ
บอกว่าตักสองถ้วยมา
ไม่ได้พ่อคลิปจะหึงอะไร
เอามาแน่พี่น้องอะไรนะ
มันแดดมันแรง
แต่หมดอยู่ เพื่อสิโผล่มาได้คนตกสิโผล่มา
แล้วบุตรได้ค่ะ
น้ำสองมือ
หมดมันลายกินลายอย่างลายแน่มันอิ่มแล้ว
ปลาผักแหวนได้เนาะ
ยาวลายทอดนี่
เพื่อนไม่จะเรียนดู
มีแต่ประเด็กใส่ชุดแกงใหม่ บ่ได้ตุ่มบอก
โอ้ไปเด็กไปซิว ไปซิวนิดหน่อยเลยเฮ้ย ปวดตุ้งเลย
บ่ต้องดอกไปกินน้ำ
ไปซิวหน่อย
มาถึงเลย
ไม่สิบังก็นั่งกับบ่แม่นสินั่งไก่แม่อีไก่ เออ
เมียบ่กินก็บ่กินอีกบ่
เออ
ซองถ้วยพี่น้องเอ้ย
บักหนึ่งเลยถูก มาบักเดียว
มา
เอาน้องพ้นขึ้นไปนั่นแหละร้อยนางนั่นแหละ
อยู่ลงก้อนลูกตัวนี้อ้าวนี่ไม่ได้รักหรอกนี่เออ
ไปดูมา
เออ
มันอยู่แต่บรรลุสุ
มักล้อนี่กินไหมมักล้อนี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เขาอยาก
เออช่วงพักเลยอ้าว
มันไม่เผ็ดเหรอ เผ็ดแต่แข็งเลย
บ่เป็นมันคือบ่กิน
ใส่เดี๋ยวนี้
แซ่บคักแท้พี่น้องเอ้ย กินหลายคู่หลายคน
เดี๋ยวเข้ามา
เช่นเนี่ยเดี๋ยวมาดีกว่า
ง่วงไปกินก้าไปเด้อไปโต๊ะก้าพี่ง่วงไปกินก้า
ไม่แต่กล้าแล้วลูก
แล้วบอกอีกเลยลูกทอดขวดทอดขา
เป็นน้ำคือเต็มคักเต็มแน่ใช่ไหมน้อง
ต้องเจ็บบ่โรคมากิน
โอ้ย
เรือกระตก
มากเลยจะสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบ
ยาวแม่มันไปยาวเอาเมื่อส่งเขาก็
โอ้ยแม่พัด
ได้ลูก
เอามาเอามา
เมื่อพอมึงจะจำกินแล้ว
เอาขึ้นมานี่ขึ้นว่ามันสิอยู่บ่
นั่งลงนั่งลง
พากัน
นั่งลงไปลูก
มันจะพูดขวดนี่
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
กินตอนเที่ยงพี่น้องแกงหน่อไม้เท่าใดก็แซ่บนะพี่น้อง
มันเพิ่มพริกอ่อน
กำลังสิทาพาประเทศ
สบายแล้วสบายดีป่าลุง
สบายไหม
ยินบ่นางอันนี้ บ่ได้ดอก สอนให้เกิดไปลูกจ้ะ น้องยกเสียงเด้อ
เราจะมาอีกขึ้นเจ็บเบื่อ
นั่งเลย
นั่งยืนเอา
เอาไว้มือมือ
เอากาแฟนะคะ
ครัวใหญ่พี่น้อง
เตียงสองกันเนาะ
มื้อนี้ครัวใหญ่พี่น้อง
บอกแล้วถ้าแม่นว่าใส่เสียงยาวถึงมันก็แล้วมันก็เบิดกันแล้ว
อืม
เก่งก็สั้นนะ
เจ้าก็ไปกินบ่หมกไข่อื่นบ่ เห็นเมาคือข่อยบ่เมื่อวานเขากินข่อยเมา
มองไปอื่นนี่
กินหลายคนเลยเมา
เมาดิ
แม่น้องแท่นให้เขาให้อัน
โตไม่ได้จับมัน
กินก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องแท่นสิขอเป็นตากล้องซะก่อนเพราะว่ามันบ่มีหู้เขา
เอออันแม่แท้เป็นตากล้องรถตากล้องรถ
ข้าวกินยำย
กินน้ำมันกิน
อยากนึกหมกหัวได้เลยจะได้ก็จะฉีกเนาะ
อืมมันก็กินกินกับตามมาหุ้งแล้วยังมากินกับแกงกับไม้อยู่มาแม่เหนียวมันมาแม่
แบ่งกันจ้ะ
ข้าวเอาไหม
คือบอกว่าเอามากิน
ใช้ข้าวหน่อย
นี่
เอาก็ลงมางานยังไง
เอาหายในใช้เลย
อืมข้าวที่นู่นที่เพชรมันแกงดูแล้ว
บาสอ่อนเด้อ
ปกติกันว่ามีเขาเยอะมันก็อ่อนเยอะเขาเวียด
ก็
เบิ่งเด้อ
เอ้ยเบิ่งได้เกี่ยวกับสวยแล้ว
เบิ่งในบาทนึง
ระบุนนะ
จักไปทางใด
น่ะมันก็หอมอยู่ได้อู้
หอมมาแซง
หอมมาแข็งคันเซอร์นาแซงน่ะ
แต่นาแซงแต่นาแซง
อืมเซอร์นาแซงละแข็ง
บ่ได้งานได้
อืมอืมหอมก็มีหอมไปเลย
เพราะเรื่องเพนพันเขาพี่น้อง
คือเขาหน้าปีนะ
มันเป็นจะคืออัน หวดหนึ่งเข้าหนึ่งหวดใหม่เนาะ ต้องว่าบ่
หน้าแซง
ฮะ
ฝนฝนฝนบ่ตกห้
แต่มันสวย
ำฝนบ่ตกห้ำแล้วมันแข็ง
มันบ่มีน้ำ
มันมีน้
บ่มีน้ำล้างแต่หมาก
มันมีแม้ฤดูมัน
ลงเนาะ
มันแม่นท่วมจ้ะ
มันนั่นข้าวฤดูฝนตามเบิ่งนี่
ำเพราะว่า หน้าปีฝนมันตก
ธรรมดามันก็งามเป็นนี่ก็สวยเนาะ
ฝนมันตกหับฮะ ฝนฝนมันตกห้ำอยู่ตลอดเด้
บ่สู่ตัวนี้
เอา เอาเพิ่นย่างมาแต่ใส่นั่นน่ะ
ก็มีท่านต้อนมัน
เก็บจักบ่
เกี่ยวอยู่นะแซงมาล่นกันล่น
ยังสู้นี่แพ้ใส่
คือน้อย
ให้กินเอา
เฮ็ดอีเกิดเห็นเบิดจะได้ดีเนาะจักคือหาหยังเด้
หายเจอ
คือหาอีเกิดก็เฮ็ดอีเกิดเห็นเบิดหมอนี่
ตีกัน
ยังอีเกิดน้ำคือยังอีเกิดนั่นเด้
วงมุ่นนั่น
เอามาขี่รถไถอยู่
กินกับข้าวเนี่ยกัน
จะคนเนี่ยบ่แม่นสีป่ายผู้บ่
ทอดเดียวดิ
บ่แม่นสีป่ายผู้บ่
ถามเสียเงินหาย
เจอเจอเจอลูก
สองสี่เออสิบสองสิบสี่สิบห้าคน
สิบห้าคนพี่น้อง
มันก็ยังฮ้อนเด้อ
ห่วยห่วงอะไรเนาะยศห่วงมึงอย่าห่อนเด้อ
มันซ้อนกันไม่ได้ใจลูกเอ้ย
เอานี่ก็สิลูกขึ้นนี่แห้งหมดเลยมันตับข้างกระต่ายโลด
มาเนาะไปปลา
กินหยังกระแซ่บพี่น้อง
บ่ใช่
หมาจะมา
แม่คนเจ้าคือแกงมาไม่อยากกินผู้เดียวกระตำหุ่งนะ
แต่นุชไม่ได้เสียสละให้ป้านะ
อยู่
มันก็ยืนเอามันเนาะ
อุ้ยปลาไหลแกงแซ่บแกงแซ่บโคตรเลยปลาไหลนี่ นี่
เป็นบ่แม่ลูกเฮาลูกเขา
แกนกับลูก
เขานวดไปเดี๋ยวจะได้หน่อย
มา
ไม่ว่าเข้มเข้มก็จะหมดจะมีอยู่
เต็มแน่อยู่
เข้มน้อยอยู่
บ่ปาก บ่ได้เก็บ
เอากินแกง
มายันนั่นพันธิติมายันเขาแก่งเธอนะ
เออ
แซ่บเดียว
เอาไปแกงมากินไว้
เอาการเผ็ดเนี่ยนะ แกงไม้ก็ฮอดเนาะ
รอบวงหัวยัง เดี๋ยวลูกเก็บก่อน
มันเบิดแล้วผ่านเบิดแล้วเบิดแล้วใส่เบิดแล้ว
อย่างเดียวนี่
ยังเบิดนะคะ
อันตอนอันนี้แหละนี่นี่
ตอนอีเกิมเนี่ย
ต้นเกิดอีกแล้วเคยกินก็ปกติก็ต้องเก้า คนนั้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้
หาเกิน
อืม
เดี๋ยวก่อนจับเพิ่มก่อน ดึงเครื่องมาให้
เมื่อคืนเห็นปลอมาแล้ว อีเกิ้งมาแล้ว มึงก็ว่าจะไปดึงอีเกิ้งเมื่อคืนนี้ปลอมา
กินย่างมากไม่แถมหายปวดที่มากินย่างลวงลายคนกระดอกกระเดีย มาเฉาะยังไง เขาก็ลวงลายคนอยู่ทางเขามึงก็เบิ่งอยู่ที่
แนวนี้มันแซ่บ
มันก็แซ่บไปกินหน่อยคนน่ะแกงน้อยเอา
แกงน้ำมัน
สองพ่อเมียนี่เขาบ่เทถิ่มโลด
แกงน้ำมันกับยำหุ้งกินได้ไร
เทถิ่มโลดตำหุ่ง
อยากต้องยิ่งยิ่งเนาะ
โอ้ย
แซ่บบ่พี่น้อง
ไปเรื่อยๆไปนะ
บ่มีผู้ได้ปากเลย
มันแซ่บพี่น้องเอ้ยตากบ่ได้
กำลังกินอยู่ปากว่างพี่น้อง
แซ่บหลาย
อืมครับ
แซ่บเกินบ่
อันนี้ถูกใจต่อชิ้นนี้แกทำนี่
พากันแซ่บหลาย
เราไปใส่
แบ่งไม่ให้เลยบ่
เอาบนนี่กินใช่ไหม
บนก็คือไก่มากินนัวเด้
ไปทางไหนละมากิน
มันไปเก็บจักคือว่า
หัวจัก
ง่ายจักให้ไผ ไผสิดูน้ำ
เออแม่เราไปดูดน้ำอีกแล้ว
ไปดูน้ำไผ
น้ำย่างตาลนึงยังไม่แล้ว
มันจะจางบ่
มันใหญ่จักไปพังพุ่นกลางนี่สายยางมาถึง
ออกไปแล้วหนึ่งคนสองคนพี่น้อง
ได้จักตาเลย
ตกตา
มาเพชร
น้ำเมื่อเท่า
ปลาตัวมันกินเขามันเป็นกินได้ไก่อิ่ม
โอ้ยพริกเพชรมีแม่สุเอ้ย
แต่มาพริกมันบ่เผ็ดคนนี่เผ็ด
ว้าวนะว่ามันบ่เผ็ดนะ
บ่นะอย่าไปดูลูกแม่จะนั่งน้ำไหน
เอาเนี้ย
เอาเจอสองหมาก
อย่าไปลูกเออ
หูม่วนหมังย่างๆเบิ่งสิเพชร
พากันเพชรพี่น้อง
ไทยนี่ก็เป็นเพศสามีจะมาพริกงาน
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนอย่าลืม
คันรัดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะในได้ก็ฝากกดติดตามช่องน้องแทนอย่าลืมอย่าลืมนะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
เจอพริกไม่เท่า